รินทร์นะคะ ก็แวะมาเยี่ยมเจ๊ก้อยนะคะ เดินดูนะคะ สวนอินทผลัมตรงนู้นนะคะ นะมีตะกร้าอินทผลัมด้วยนะคะ แวะมาดื่มกาแฟหอมๆอร่อยๆ จากบาริสต้า ที่สุรินทร์นี้นะคะ นะคะ อาหารอร่อยมีของดีด้วยแหละ เนี่ย มีของดีด้วยนะคะ น่าเดินน่าเที่ยวนะคะ ดื่มกาแฟและเซลฟี่ได้ด้วยนะคะ มาแล้วคุ้มค่าเลย กาแฟอร่อย อาหารอร่อย จัดร้านน่านั่งนะคะ จัดร้านน่านั่ง สวยงาม อย่าลืมนะคะ มาสุรินทร์แวะมานะคะ แวะมาที่ร้าน สามหกหนึ่งนะคะสามหนึ่ง three six one นะคะ three six one Coffee Shop three six one Cafe นะคะ ข้างในก็น่านั่งนะคะ แล้วก็จัดได้ดีมากๆ ความสวยงามนะคะ จริงๆแล้วตรงเนี้ยเป็นพื้นราบนะคะเนี่ย เอาดินมาถมจนเป็นภูเขาเลยอะ่ะ แล้วก็ปรับนะคะ ปรับจนเป็นภูเขา แล้วแต่งข้างบนได้สวยงามขนาดนี้นะคะ สุดยอดมากนะคะตอนแรกก็เห็นถมดินขึ้นมานี่ก็มองไม่ออกนะคะว่า เอ๊ะจะเป็นยังไงนะทำไมดินสูงอย่างนี้นะ แต่พอว่าเสร็จแล้วสวยงามนะคะ ดูทางเข้าห้องน้ำสิคะแวะมานะคะ อยากทานกาแฟหอมๆนะคะ รสชาติเข้มข้นนะคะ ถูกใจคอกาแฟเลยนะคะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ